สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับก็พบกันเช่นเดิมครับ เจ้าพ่อเลขอั้นนะครับ ตอนนี้การคำนวณไม่ว่าจะจดมาในเนี่ยเยอะแยะเลยครับเนี่ย นะครับเนี่ยจดมาแล้วก็ใส่คอมพิวเตอร์คำนวณเสร็จแล้วนะครับพอใส่คอมพิวเตอร์คำนวณเสร็จแล้วก็ได้เลขมาที่เรา สนใจนะครับแต่ก่อนก็ นะครับตอนนี้ก็ ให้ไปแล้วทีนี้เราก็จะมาดูว่า เลขอั้นวันนี้คือเลขอะไรนะครับวันนี้เจ้าพ่อเลขอั้นที่เจ้าหลายๆเจ้าอั้นมาตรงกันก็จะมี นี่ครับเจ้าพ่อเลขอั้นนี่ นะครับนี่ เจ้าพ่อเลขอั้น นะครับนี่ คือหลายๆเจ้า 5-6 เจ้าให้มาก็ คือคำนวณเสร็จแล้วในคอมพิวเตอร์นะในคอมพิวเตอร์คำนวณแล้วนู่นคำนวณก็ออกมาเขียนก็ได้9 5 0นะครับเด่น9เด่น0นะครับ เด่น9เด่น0นะครับตอนนี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับนี่2ตัว3ตัวหลังนะครับนี่ นะครับ นะครับเด่นนี้แล้วรวยทั้งหมู่บ้านรวยทั้งหมู่บ้านก็ได้เลขตัวนี้มาครับรวยทั้งหมู่บ้านได้เลขตัวนี้มานะครับ นะ รวยทั้งหมู่บ้านนี่ ก็ซื้อลอตเตอรี่ทางรัฐบาลนะครับนี่อุดหนุนทางรัฐ นะครับวิ่งซื้อหวย นะครับตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับนี่ นะครับ นี่ก็คือว่า คือเจ้าพ่อต่างๆนะ เจ้าพ่อต่างๆที่เขาอั้นเลขนะ อั้นเลขว่า ห้ามตัวนี้ อั้นแล้วทีนี้ก็เหมือนบอกว่าเลขตัวนี้ต้องออกนะก็เลยอั้นไว้นะครับ ตอนนี้เราก็คำนวณเลขได้เลขตัวนี้มา อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าลุงดำจะให้ซื้อนะครับ เป็นแนวทางที่วิเคราะห์ตัวเลขเพื่อเราจะไปซื้อลอตเตอรี่เป็นแนวทาง ประกอบในการซื้อนะครับเนี่ย ถ้าใครไม่มีเลขอะไรที่มั่นใจก็ลองดูก็ได้นะครับ แล้วมันตรงกับใจเราไหมเราก็ไปซื้อลอตเตอรี่2ตัว3ตัวนะครับนี่ ปีใหม่นี้ก็ นะครับในเพจในไลน์เจ้าพ่อเลขอันนี้ก็ ให้ท่านสมความปรารถนานะครับตอนนี้ ลองดูนะครับตอนนี้ อะไรก็ไม่แน่นะครับนี่อาจจะถูกหวย100 กว่าล้านนะครับเหมือนที่คนนั้นก็ถูกอะไรวะ เลขท้าย3ตัวที่ออกว่า805นะครับนี่ลองซื้อลอตเตอรี่เลยครับซื้อลอตเตอรี่805ตอนนั้นโอ้โหถูกทีหนึ่งรับเงินไม่หวัดไม่ไหวเลยครับ ลุงดำก็โอ้โหนะ งวดก่อนหน้านั้นลุงดำก็ให้เจ้าพ่อเลขอัน ให้049มันออก0 093 ยังไง093นะครับ ทีนี้093ทีนี้ ตอนนั้นมันออก093ออก093ทีนี้เราก็เลยบอกว่า ออก093ทีนี้เราก็เลย ใกล้เคียงนะครับเจ้าพ่อเลขอั้นก็ให้093ออก0ออก0ออก093เจ้าพ่อก็หาเจ้าพ่อเลขอั้นก็ให้049นะครับตอนนี้ อันนี้มาดูรวยทั้งหมู่บ้านที่ก็ถูก หมู่บ้านนี้ก็ ถูกลอตเตอรี่หรือถูก2ตัวก็ได้หลายตังค์ครับรวยทั้งหมู่บ้าน นะครับตอนนี้ก็ลองดูนะครับ ลองดู ถ้าเราไม่มีเลขอะไรเล่นหรือไม่มีอะไรที่ จะเล่นหรือไงก็ลองซื้อลอตเตอรี่3ตัว2ตัวท้ายดูนะครับนี่ นะครับ ถ้าที่บอกเด่นรองเนี่ยเรามั่นใจตัวไหนก็ตัวของเรา2ตัวนี้ไปบวกใส่ที่เรา ต้องการแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ ให้เป็นแนวทางเฉยๆครับไม่ใช่ว่า อย่างนี้ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับนี่เป็นแนวทางในการตัดสินใจว่า เราจะเล่นลอตเตอรี่รัฐบาลเลขอะไรดี นะครับมันเป็นแนวทาง มันเป็นแนวทางอยู่นะครับ มันเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่า เอาเลขนี้ดีไหมเลขนั้นดีไหมนะ ไม่ใช่ว่าตัดสินใจอย่างงู้นอย่างนี้ เป็นแนวทางในการตัดสินใจขอโชคดีในการซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับสวัสดีครับ